ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นการซื้อบัตรซื้อตั๋วไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะวันเกิดซ้อแอนอรดีในวันที่6กันยายนก็คือพรุ่งนี้เนาะ
ครับผม พรุ่งนี้ครับ
ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ซื้อรีบซื้อนะซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้หมดเขต2ทุ่มนะบ่าวโจ้
2 ทุ่มวันนี้เหรอ
2 ทุ่มวันนี้ค่ะแต่สาว้สีก็ได้ซื้อไปแล้วรออนุมัติเข้ากลุ่มก็เดี๋ยวเราก็มารอดูพร้อมกันเนาะแต่ส่วนมากไม่ค่อยทันดูหรอกตอนช่วงไลฟ์สดนะเพราะว่าก็เรานอนหลับบางทีอะเนาะ
โอ ครับ ครับผม
ค่ะ
ถือว่างานวันเกิดปีนี้ของคุณแอนอรดีนะครับผมจัดได้แบบว่าจัดใหญ่จัดเต็มมากๆดูจากตรงนี้ก่อนแฟนคลับครับ
จัดใหญ่ ค่ะ ค่ะ
แฟนคลับบ้านฮัก AB นะครับผมจัดหนักเซอร์ไพรส์ใหญ่ขึ้นบิลบอร์ด Happy Birthday นะครับ HBD แอนอรดี 4 จังหวัดเลยนะ
ค่ะ
สาวสีเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการหมอลำที่แฟนคลับร่วมทุ่มทุน
เออ ค่ะ ค่ะ
ของขวัญวันเกิดพิเศษให้กับคนพิเศษนะครับโดยก่อนหน้านี้ได้ขึ้นบิลบอร์ดใจกลางกรุงเมืองกรุงเทพมหานครเนาะตั้งแต่วันที่
ค่ะ
1 กันยายน
มาบุญครองค่ะ
ที่ห้าง MBK มาบุญครองนะครับผม
ค่ะ
และล่าสุดนะครับผุดแคมเปญอีกแล้วนะครับผมสุดเซอร์ไพรส์
ค่ะ อืม
6 กันยายนนี้นะครับขึ้นบิลบอร์ด
ค่ะ
Happy Birthday แอนอรดีพร้อมกัน 4 จังหวัด
พร้อมกัน
ทั่วเขตภาคอีสานนะครับผมก็จะมีอยู่ที่
ค่ะ
1 นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม 4 แยกถนนพิทักษ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
2 อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมอยู่ที่ 4 แยก พีกาซัสนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
3 อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งขอนแก่นครับ 4 ครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับอยู่ที่ถนนเทศบาล 1 นะครับผมโอ้โหอลังการจริงๆเรียกได้ว่า
อืมอลังการจริง
เป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่แฟนคลับมอบให้เลยทีเดียวนะครับที่หาไม่ได้บ่อยๆนะสำหรับแบบนี้เนาะสาวสีเนาะ
พิเศษเนาะ ไม่ได้บ่อยๆค่ะก็ต้องร่วมพลังกันจริงๆแล้วก็พลังรักจริงๆนะคะ
จริง เพราะว่าการจะไปขึ้นป้ายโฆษณาหรือว่าวิลบอร์ดเนี่ยป้ายใหญ่ๆเนี่ย ก็มีค่าโฆษณาแพงอยู่นะ
ค่ะแต่จะบอกก่อนนะพี่น้องสำหรับแฟนคลับ
อันนี้ก็ ครับ
FC อย่างบ้าน AB เนี่ยเขาเต็มใจอยู่แล้วเนาะกับการที่จะขึ้นบิลบอร์ดและอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับแฟนคลับ
ครับ
คือเรารู้จักอยู่แล้วล่ะว่าแอนอรดีคือใครแต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักล่ะแล้วการไปขึ้นบิลบอร์ดเหมือนเป็นการประกาศอีกช่องทางหนึ่งเพื่อที่จะให้โปรโมทอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้อะ
ครับ โปรโมทอะไรอย่างเงี้ยกัน เป็นการโปรโมทอีกหนึ่งช่องทาง
เข้ามาเห็นแอนอรดีคือใคร
คนผ่านไปผ่านมาใช
ใช่คน่ที่เขาไม่ได้เป็นแฟนคลับหมอลำแล้วเราจะได้จุดดีตรงนั้นด้วยนั่นคือข้อดี
ครับ
ข้อดีที่เราขึ้นบิลบอร์ดแล้วเนี่ยเขาต้องไปหาแน่นอนว่าแอนอรดีคือใครใช่ไหมสำหรับคน
สวยนะอะไรอย่างงี้เนาะถ้าบางคนไม่รู้ก็คือโอ๊ยสวยจังเลยอ่ะ
สวยนะคนนี้สวย เป็นใครทำไมมาขึ้นบิลบอร์ด
เขาเป็นดาราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ไปค้นหาแล้วก็รู้ว่าเป็นคุณแอนอรดีเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นราชินีหมอลำแล้วกันสาวสีก็อ๋อ
มัน หมอลำ แล้วคนที่เขาไม่รู้จักเขาก็จะมาติดตามเพราะว่าอะ
ครับ
ด้วยหนึ่งแหละเขาเห็นผ่านบิลบอร์ดเนี่ยแหละถือว่าบ้าน AB ทำถูกแล้วนะคะที่ขึ้นบิลบอร์ดเนี่ยมันเป็นการช่วยโปรโมทศิลปินอีกหนึ่งช่องทางด้วย
ครับผม น่ารักมากๆเลยสำหรับบ้านฮัก
น่ารักจริงๆ
AB
เล็งเห็นถึงผลประโยชน์ด้วยนะว่ามันจะเกิดประโยชน์กับน้องแอนยังไง
เนาะ ครับผมแต่ก็ไม่วายมีดราม่านะบิลบอร์ดเนี่ย
เหรอ
จริงๆ
โอ้
ทางเพจหมอลำสตอรี่ได้ลงข่าวนี้บอกว่า เมื่อบ้าน AB ติดบิลบอร์ดแล้วอะไรนะมีคนเห็นต่างไอเราก็คนตรงๆอยู่แล้วสิว้าวุ่นกันเลยทีเดียวคือมีหนึ่งคอมเมนต์
อ๋อ ค่ะ
เป็นแฟนคลับหน้าใหม่
เหรออ๋อขึ้น
นี่คอมเมนต์ของแฟนคลับหน้าใหม่เพราะว่า
กับได้ไหมของหมอลำสตอรี่ใช่ไหมคะค่ะ
มันจะมีแฟนคลับตัวยงแฟนคลับหน้าใหม่ใช่ไหมอันนี้เป็นแฟนคลับหน้าใหม่
ค่ะ ค่ะ อ่า
เขามาคอมเมนต์บอกว่าเอาตังมาเลี้ยงข้าวเด็กกำพร้าดีน่าจะดีกว่า
อืม
หมายถึงว่าเอาเงินที่ไปขึ้นบิลบอร์ดจ้างค่าโฆษณาจ่ายให้เขาเนี่ยเอามาเลี้ยงเด็กกำพร้าน่าจะดี
คอมเมนต์ เอาเงินขึ้นบิลบอร์ด ก็เขาไม่รู้ไงว่าแอนกับบอยคือใครบ้านฮักเอบีคือใครเขาเคยทำอะไรมาบ้างเขาเคย
อือฮึ อ่า อ่า อือฮึ
หลายครั้งหลายหนที่เขานะคะไปให้มอบอะไรให้กับโรงเรียนกับเด็กกำพร้าบ้างเขาทำบุญมาเยอะกว่าที่คุณเห็นหน้าจออีกบางครั้งบางทีไม่ได้ถ่ายลงนะเบาโจ้ที่เขาทำเนี่ยค่ะแล้วทางด้าน
ครับ อ่า อือฮึ ครับ อ่ะหมอลำสตอรี่ตอบกลับว่ายังไงฟาดกลับ
<laughs> ฟาดกลับนะคะแบบสะใจมากกับการฟาดกลับของเพจหมอลำสตอรี่นะคะ
ครับ นะฮะ มีการบอกว่าแกบอกว่าแกลืมปิดชื่อ <laughs> อะไรเราไม่ต้องอ่านชื่อก็ได้เนาะแกปิดแต่ข้างบนไงแกไม่ได้ปิดข้างล่าง
ไม่อ่านชื่อนะ แต่ปิดข้างบน แต่ใครอยากดูก็สามารถไปดูได้ที่เพจหมอลำสตอรี่นะไปสาบช่วยกันอ่ะเด็กก็เลี้ยงอยู่ค่ะไม่ใช่ไม่เลี้ยงคนละส่วนกันเลยค่ะเอาจริงๆเงินของเขาเขาจะทำอะไรมันก็คือสิ่งของเขาไม่ได้หาเงินช่วยเขาไม่ต้องสารแนออกความคิด
อ่า อืม อืม อืม
เห็นทำให้ชีวิตเรามันดีนะคะมาบอกคนอื่นไม่เอาเงินตัวเองไปเลี้ยงเด็กก่อนทำไมต้องให้คนอื่นเริ่มก่อน
อืม
ไม่เริ่มจากตัวเองก่อนคะถ้ายังทำไม่ได้ไม่ต้องสารแนมาสอนคนอื่นพิมพ์ร่วมแสดงความยินดีน่าจะดีกว่านะคะถ้าไม่ยินืดีไม่พิมพ์
อ ม
จะดีกว่ามากเลยค่ะ
อืม
คืออย่างที่สาวสีได้บอกไปนะเป่าโจ้ก็อย่างที่บอกแหละการขึ้นวิวบอร์ดถึงมันจะมีค่าใช้จ่ายเยอะแต่มันเป็นผลดีกับศิลปินที่เราชื่นชอบแล้วในเมื่อบ้าน
อืม
AB เขาเต็มใจทำอ่ะ เขาเต็มใจทำเขาจะเอาเงินไปทำอะไรเพื่อศิลปินของเขาก็ได้
เอาจังซี่เงินเขาพอใจเฮ็ด
เออ
แล้วเท่านั้นล่ะและเหมือนที่สาวสีบอกแหละว่าทำบุญ เขาทำกันอยู่แล้วบ้านฮัก
เขาทำประจำ
AB เป็นบ้านฮักที่อบอุ่นมากๆแล้วก็ศิลปินก็คือคุณแอนกับคุณบอยเนี่ยเป็นศิลปินที่
ค่ะ
เขาเรียกว่าชอบทำบุญทำทานอยู่แล้วช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วประจำเนาะ
ช่วยเหลือสังคม ยิ่งงานที่เป็นช่วยเหลือสังคมกิจกรรม
อืม
จังหวัดอย่างเงี้ยเขาก็ไปนะกิจกรรมประจำจังหวัดสงกรานต์เห็นไหมก็ไป
อืม
แล้วก็เข้าพรรษาที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ร่วมแล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรือนจำ
ครับ
เขาก็ร่วมเรือนจำขอนแก่นนะคะเขาก็ร่วมที่จะไป
ส่วนจำเรือนจำกลางขอนแก่นเนาะ
มอบความสุขให้กับผู้ต้องขังข้างในที่จะได้กลับออกมาจากตรงนั้นแล้วทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเหมือนเป็นแสงสว่างสองทางให้เสียงเพลงได้ขัดเกลาจิตใจ
อือฮึ ครับผม ครับแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์พิเศษอีกนะสาวสี
เนี่ย ค่ะ
เหมือนเป็นการปล่อยเพลงใหม่นะครับของคุณแอนอรดีเนาะอ่าชื่ออะไรอ่ะ
ค่ะ ในใจอยากได้สอง
โอ้น่าจะอยากได้สอง
เพลงนี้ก็ทางด้านคุณแอนก็ได้ร้องสดบนเวทีหลายครั้งแล้วล่ะก็เป็นการปู
อือฮึ อันนี้เป็นเพลง cover ใช่ไหม
เป็นเพลงที่เป็นอยู่ในค่ายสังกัดท็อปไลน์ไดมอนด์อยู่แล้วทำใหม่
อ๋ออืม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 
เอาออกมาทำใหม่ในนามเวอร์ชันแอนอรดีเป็นคนร้อง
อืมฮึ อืม อดีตเพลงเนี้ยเคยทุบสถิติภาคอีสาน
ใช่
อ่า
แล้วก็ยังโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีศิลปินหลายท่านหลายคนนำมาร้องอยู่
อืมจะอยากได้สองใช่ไหม
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นกระแสเพลงแรกที่ยังไม่จางหายเลยนะก็คือเพลงอะไรนะที่เป็นเพลงคู่อ่ะจันทาจันทาใช่ไหม
ค่ะ จันทานจันทา
อืมที่ทำสถิติ1 ล้านวิวภายในหนึ่งวันหนึ่งวัน1 ล้านวิวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ถ้าพูดถึงเนาะยอดวิวเพลงแต่ละเพลงที่เป็นในส่วนของหมอลำเนี่ย เราก็จะเห็นได้เลยว่าเนี่ยทำลายสถิติจริงๆสำหรับหมอลำนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้เราก็เห็นได้ศิลปินหลายท่านหลายคนเลยเนาะที่ทำออกมาได้ดีนะคะ
อืม
แล้วก็ทำลายสถิติกันเยอะเลย ก็เรียกได้ว่ากระแสหมอลำของเราช่วงนี้คือเราคิดว่าดีแล้วนะ
ครับ
ช่วงนี้แต่เราคิดว่าอนาคตข้างหน้า กระแสของหมอลำจะยิ่งดีกว่านี้เนาะ
ใช่ครับอ่ะก็พรุ่งนี้เนาะอย่าลืมนะครับผมปล่อยเพลงใหม่ของคุณแอนอรดีด้วยเนาะในใจอยากได้สองนะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนเย็นก็มีการฉลองใช่ไหม
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะปาร์ตี้ไหม
ทั้งก็ปาร์ตี้แต่ว่าช่วงเช้าก็มีเปิดโรงแรม
ปาร์ตี้วันเกิด
Grand Opening นะคะ
อ๋อพรุ่งนี้คือ
พรุ่งนี้เปิดโรงแรมนะคะ The Boss Green Hotel ด้วย
อ๋อ อ๋อพรุ่งนี้คือแบบ
เปิดอย่างเป็นทางการแต่ว่ายังไม่ได้ให้บริการ
พรุ่งนี้คือแบบว่าอะไรหลายๆอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้ว
อืม
ไลฟ์สดกลุ่มปิดที่สาวสีได้บอกไป วันเกิดซ้อแอนอรดีมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ในที่นี้หนึ่งเราจะได้ดูว่าของขวัญ
อือหือ อืม
พ่อให้อะไรแม่
อืม
และสอง มันต้องมีเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นอยู่แล้วถ้างั้นไม่มีกลุ่มปิดหรอก
ครับ
เพราะว่าเราเห็นบ้าน AB ที่ทำกลุ่มปิดมาเขาก็จะมีเซอร์ไพรส์ก็เห็นแฟนคลับหลายท่านหลายคนบอกว่าเราจะไม่นำคลิปออกไป
อืม ใช่
เราจะดูแค่เราใครที่ไม่ซื้อก็คือ
อ๋อ
คุณจะเสียดายนะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยก็รีบซื้อไปเลยนะคะสำหรับบ้านฮัก
อือหือ
AB นะคะสำหรับแฟนคลับ FC ที่อยากติดตาม แล้วก็อยากได้ทราบข่าวก่อนใครอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ การซื้อไลฟ์สดกลุ่มปิดมันก็ถือเป็นการสนับสนุนศิลปินอีกหนึ่งช่องทาง
ครับ
เราไม่ได้เคยเสียดายเลยนะ ที่เราจะซื้อไลฟ์สดกลุ่มปิด เพราะเราได้ดูผลงานเขาด้วยเราได้ดูเขาแล้วก็เราก็คือเราติดตามอยู่แล้วไงบาโจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
อืม อืมอืมอืม
ที่แฟนคลับ
เอ๊ะแอนอรดีโพสต์อะไรนี่
FC จะทำให้
เงินกองบุญเหลือตามนี้นะคะ
เงินกองบุญ ก็นี่ไงที่เราเคยบอกว่า
ล่าสุดรถซื้อที่ดินถวายวัดใช่ไหม
ก็คือบ้าน AB เนี่ยเขาจะมีกองทุนต่างหากที่กองทุน
อ่า อ๋อ
ที่แต่ก่อนหน้านี้ที่เหลือยอดไม่ถึงตอนนี้นะ ตอนนั้นเหลือยอดประมาณ5หรือ6หมื่นที่ว่าหลังจากไปเรือนจำมาเรือนจำกลางขอนแก่นมาที่ไปมอบอะไรให้ผู้ต้องขังอยู่
อืมอืม อืม ครับ
ในเรือนจำเนาะยอดเงินที่มอบให้เรือนจำก็ประมาณ90,000ใช่ไหมจำไม่ผิดประมาณนั้น
อืม
แล้วก็เงินในส่วนกลางที่เขาเตรียมให้ทำบุญเนี่ยก็ยังเหลืออยู่ตอนนั้นประมาณ5-6หมื่นนี่แหละที่สาวสีจำได้นะ
ครับ
แล้วก็คือเงินตรงนี้ซ้อกับบอสเนี่ยไม่ได้ใช้นะ
อืม
คือแฟนคลับ FC ให้จริงแต่ไม่ได้ใช้มีแต่จะเอามาเพิ่มให้เพื่อที่จะ
อ๋อ
ได้เป็นทำกิจกรรมดีๆต่อสังคม
ครับผมก็เป็น อ่ะส่งยอดเงินที่เหลือนะครับผมพรุ่งนี้ทางแอนจะบริจาคให้หน่วยงานต่างๆเดี๋ยวมาชี้แจงอีกทีนะครับคือยอดเหลืออยู่ที่
ค่ะ ก็ทำบุญวันเกิดแหละ
87,656 บาท 60 สตางค์
ค่ะทำบุญวันเกิดแล้วก็ยังมีมาลัยอีกนี่บ่าวโจ้
ใช่ใช่ใช่นี่ไงไปเจออยู่เมื่อกี้
ค่ะ
เป็นปิดยอดมาลัยออนไลน์นะครับผมบ้านฮัก
ค่ะ
AB นะครับ
ค่ะ
ที่จะมอบให้
บ้านนี้บ้านใหญ่เนาะ
ใช่มาลัยบ้านฮัก AB เพื่อมอบให้ซ้อแอนอรดีในวันคล้ายวันเกิดนะครับผมขอบคุณความฮักความแพงความเมตตาที่มอบให้กับซ้อด้วยนะคะ
ค่ะ
อยู่เพื่อรักและ support ซ้อแบบนี้ตลอดไปด้วยกันนานๆนะคะปิดยอดมาลัยอยู่ที่ห้องที่1โอ้มีหลายห้องเนาะ 17 ห้อง
หลายห้องก็รวมทั้งหมด
รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับผม 156,850 บาทนะครับ
แต่ยังมีอีกหนึ่งบ้านนะบ่าวโจ้อีกหนึ่งบ้านเดี๋ยวขออนุญาตละกันเพราะว่าอีกหนึ่งบ้านนี่เป็นบ้านแอนอรดีแฟนคลับนะคะ
ใช่ไหม อืม ครับ
สักครู่ค่ะ เพราะว่าบ้านฮัก AB นี่ก็คือบ้านหลังใหญ่นะบ้านหลังนี้ก็คือมีผู้ติดตามมีสมาชิกนะคะแสนกว่าคน
อืม ครับ
แล้วก็วันเกิดของน้องแอนปีนี้ก็ หลายๆอย่างรวมกันเห็นไหมที่แบบโจ้ก็คือมีทั้งเปิดGrand
อืม
Opening โรงแรมเนาะแล้วก็ทั้งวันเกิดนะคะแล้วเห็นก็คือมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากเลยแล้วเราก็ต้องรอลุ้นว่าบอสจะให้อะไรซออย่างที่เราบอกนี่แหละ
ครับ ของขวัญวันเกิดสุดพิเศษเนาะเพราะว่าซอแอนทำไว้ไงวันเกิดของบอสบอยศิริชัยอ่ะซอก็มอบแบบว่าของขวัญวันเกิดแบบเป็นมาลัยพวงเดียวพวงใหญ่ๆ1
มันต้องมี ค่ะ
ล้านบาทให้สามี
ค่ะใช่
อ่า มารอลุ้นกันด้วยละกันครับเชื่อว่าเป็นของขวัญที่พิเศษแน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตนะคะตอนนี้สาวสีเดี๋ยวอาจจะค้นหาแล้วก็แปะภาพยอดมาลัยอีกหนึ่งบ้านให้ดูเพราะวันนี้ก็อย่างที่บ่าวโจ้บอกนะคะก็คือยังไม่ได้เห็นแต่ว่าสาวสีเห็นนะคะเอาละค่ะฉะนั้นแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะเราสองคนก็มาเสนอข่าวเกี่ยวกับวันเกิดน้องแอนที่จะถึงพรุ่งนี้
อืม ครับ ครับ โอเคครับ ครับผม ครับผมแล้วก็มี
ว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
งานเปิดตัวโรงแรมนะครับเป็นงาน
ค่ะ
Grand Opening โรงแรม The Boss Green นะครับผม
ค่ะก็อยากให้ทุกท่านทุกคนเนาะได้รอติดตามวันพรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้เห็นภาพบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นทั้งการเปิดโรงแรมแล้วก็วันเกิดน้องแอนในปีนี้ค่ะ
ครับ อืม ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ